โอ้ไม้เก่าในอดีตครับไม้นี้ผมมาฝึกมาซ้อมบ่อยนะครับ เมื่อกี้เจอปลาอุ้ยไปแล้วไป เมื่อกี้เหมือนเห็นปลาลอยนะครับ โอ้น้ำนิ่งๆอย่างนี้ชอบอย่างชอบเลยนี่ ปลาไม่ลอยครับ ตรงนี้เมื่อก่อนปลาสวายเยอะ ตอนนี้ไม่รู้หายไปไหนน่าจะโดนช็อต ผมบอกแล้วผมเห็นตัว เป็นโดน สู้ครับสู้ ทะลุไหมทะลุ เนี่ยครับ ผมบอกแล้วผมเห็นตัวครับ ขอสักรูปก่อน นี่ครับ ตัวสวยๆเลย โอเคนะครับเป็นไงครับ สุดยอดนะครับเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับสนใจชุดหนังสติ๊กยิงปลาก็ ทักมาที่เพจเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลาครับสวัสดีครับ